อ้ายโน่ได้ฮับข่าวดี กำลังสิหอบของเมือส่งพ่อกับแม่ ใส่อีหยังแหน่เด้
หัวโดนได้ หัวโดน อย่าเฮ็ดกันเนาะ
หาม หาม ทางนี้ก็สิตีกันแหละ โอ้ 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 เอ้า ไผดีไผอยู่ เอ้า มึงเอาลงไป
ป้าเอื้อย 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 เบิ่งแน่
ไผดีไผอยู่โลด เอ้า ได้ไข่ ได้หยังแหน่เนาะ
เบิ่ง
ก่อน ก่อน อย่าดื้อหลาย โอ้ ป้าเท็นกำลังแต่งให้ อย่าเฮ็ดกัน
น่ะ โดนแล้วน่ะ
หาม หาม อ้ายเท็นอย่าดึงน้องแขนเดียวนั่น แขนหลุดนะคะ
แนวนี้เบิ่ง
ปลาป๋อง ของไผซะโตนี้น่ะ ได้ไข่ ได้ปลา เจ้ามาม่า มาม่าเอาเมือแหละ ปาดเมือสองรอบสามรอบแล้วมีนะ ปาดมาม่านะ เมือก่อนเนาะ
เอ้ย ซอยหลายๆ ไปต้มกบ เอ้ย แป๊บ บักขามมันรีบเป็นบ่
ก่อน ก่อน รถเหยียบเลย มันก็ยามมื้อแลงโลดแหละ กูก็บ่ได้สอได้ดินอ่อนๆ
มื้อแลงก็บ่ได้อยากไป เอ้ย จับมาอีกคันหนึ่งนะ
รถก็เหยียบร้อยเนาะ รถก็ได้
จับอยู่
คนก็เหยียบร้อย รถก็เหยียบร้อย ลูกอ้ายน่ะเกิบก็บ่ได้ใส่ รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว
กินน้ำแกงหน่อไม้
<laughs> ดู เขาแล่นใส่เฮือนเสือได้สุ ลา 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 รถมา ปิดเขาว่าอีเทน ปู รถเหยียบร้อยมาอีกแล้ว
รถ เดี๋ยวแม่ก็มา
รถออกมาลูก รถมา อย่าออกมาเด้อ ผู้รถใหญ่ รถใหญ่ ก่อนมาเก็บผักขามให้ป้าเท็น ป้าเท็นสิเมือไทยมื้ออื่น อย่าออกไปนะลูก บ่ไป บ่ไป แตนก่อน
บ่ ข้อยบ่ทันมีผัว ใครอยากนอนก็ได้
อัดคักแท้ๆ
โอ้ย บ่แม่น ตาลายหมากตายมัน ข้อยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มาไอ้กอน มาใส่มะขามอยู่นอกพี้ลูก เอาน่ะมาใส่มะขามลูก
น้ำลายจ
นฟงใส่
เอาผ้ามาห่านโลด เก็บนะลูก
อย่าแงนเบิ่งเด้อ อย่าแงนเด้อลูกเด้อ หยับออกก่อน ให้เอื้อยดึงก่อนลูก บ่อยากถือธงถือไท
เหยียบพันมาอีกแล้ว บ่ได้ว่าแต่เหยียบร้อย
เข้ามาก่อนอีหลอย
ไปอยู่นำย่าติ๊งลูก
เข้ามา
เกือบโดน
แม่นมะขามซะบัดนี้
ก่อน รถมาน่ะก่อน
กิ
นบ่ซื่อบ่ดี
มันแม่นยาก
ถิ่มของกูอีก
บ่ทันละเราพออัน
เอ้ย กูเห็นแต่คอคมเอาดำ อาดำมึงหั่นแหละ ในกกบักผาง
เกี่ยว บ่แม่น
เกี่ยว
คม แนวไม้ต่อนกคอบักไก่
เออ ก็มาขอกวดกวดกวดลง
มันบ่ได้เข้าได้เฒ่า
บ่
เออ ของเขาใส่ไปต่อนกซื่อๆ บัดนี้
ให้ก่อนนำใส่ฮอดเกิบ รถมาอีกแล้ว สู้รถมาอีกแล้ว โอ้
โอ้ย อุตส่าห์หาเอา
ยุง เฮ้ย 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 มาพี้ ตกใส่หัวนะสู
อีกอนถือดีๆ ถือดีๆ อีกอน อีกอนถือดีๆ
พ่อสินมาพี้ มาพี้
ไปห้องอีกอนหัวยุ่ม
ๆ มาพี้ มาเอาบักขาม มาเอาบักขาม
มันแตก จะรู้ผู้ผายเบิดบ่เอื้อยเอ้ย
รถมา รถมา ไปขาย
โลด
โอ้ย ห่วย ห่วย ห่วย
ตีกันนะพี่น้องเอ้ย
ไอ้จะมาตาม
มา
เอาไปไหน
หำสิเอาไปไสลูก
เอาไปไส
เอาไปขาย เอาไปขายป้า
เอาให้ป้าเท็น ก็ไปขายเองได้ พอดีป้าแท็กสิ
เอาไปให้
เตะดะ
ป้าเท็นเดี๋ยวเมือ
พ่วงหมากมันน่ะ เจ้าแม่นหงามันน่ะ
ข่อยว่าอยู่ ลุงเทนว่าจะเอาไปทำไม อยู่บ้านก็มี
มันไม่แซ่บ โอ้โห โทษทีพี่น้อง ยุง
เอายังว่าไปเอาผ้า
ยุงตัวละละ ตัวละละ
มันจะสบายเนาะ
เจ้ามันบ่อยู่
มันมามันก็ด่าหิมันยัง
เฮาก็บ่เอาเมี้ยนให้มันเห็นแหละงาน
ว้าย มันก็แปลกหูแปลกตาแล้วเหรอ
บ่ มันก็ห่านออก มันในทาง
มันบ่สังเกตว่านั่นดอกทางทาง
อาบน้ำแน่นะ
โอ้ย กะเบิ่งติ มันใส่ชุดเก่าบ่
เดี๋ยวบอก เพราะว่าเขาไปยืนอยู่พู้นสิมาหาผม ยังยืนอยู่พู้นยังว่าบ่ได้ยืนครับ
เข้าในบ่ได้ เหยียบน้ำเด้อ เกิบก็บ่ได้ใส่
เขาซื้อเบี้ยมันบ่ เขาว่าเขาซื้อเบี้ยมันมา
ปลูกหมากพร้างก็ปลูกอยู่กลาง มันใหญ่ไวแท้หมากพร้าง ให้บอกของพ่อใหญ่นะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ปีหนึ่ง 2 ปีได้กินหมาก โอ้โห ไผมาตีดากกูอีหนาว เอามาใส่นำเอื้อยลูก เอามาใส่นำเอื้อยลูก
น้องถือความมืด มา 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 มาพ่อตุ้มมา เปื้อนแล้ว
ไอ้เทนก็ไปเสริมหล่อมา ไอ้ก้อนก็ไปเสริมหล่อมา ไห้ตั้งแต่ฮอดฮ้าน ใช่ล่
ะ สวัสดีพี่น้อง
ข่อยบอกเอาทรงบ่ฮอบ บ่มีจื่อ ไก่ อ้ายไปตัดผมน่ะ เอาคือบ่ไปนำอ้าย ดูมันกิน <laughs> จู้มันจมจู้ <laughs> ลูกอีเหน่ามึง โอ้ ใส่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ จบ จบมันก็กินซะ แซ่บ มันแซ่บหล่าว่ะ คันบ่แซ่บแล้วสิกิน โอ้ย เกิบก็บ่ได้ใส่นะ ฮอยตีนเต็มอยู่นะ ให้พ่ออุ้ม ให้พ่ออุ้ม อย่ามาเฮ็ดฮอยตีนลูก
มาพ่อตุ้มมา ปะเมือปะ
เป่าเกิบจังมาไหม หลอมันเมื่อแล้วที เอาเกิบก่อน ลงเมื่อกับป้าหลากเอาเกิบน้องขู่สีแดงชื่อแม่น
โยเกิร์ตโอเค
หลักถือมาน้ำอีกแล้ว เอาลงเมียนว่ะ ชูกูกำลังว่าสิมาขี่กระไพ่ใส่ขยะเนี่ย ยังลงประเทศโทรศัพท์กำลังสิว่าได้เก็บโทรศัพท์อีก
อยู่กันแซวๆบ่มีไผได้เก็บบ่
<laughs> ข้างไว้ข้างแล้วโทรศัพท์กันเลย
อันนั้นยังมาอยู่นำกันแซวๆบ่มีไผได้เก็บ นี่ตกใส่หัวข่อยนี่บ่เอื้อย
นกในห้องแสดง
ขอเอาในการหัวไว้แล้วกันนะ
เสียงตุบๆอยู่สู้กับเจ็บบ่
เอากันไว้ก่อน
เห็นว่าได้สวย
โอ้ยโทรศัพท์แตก
อ้าวโทรศัพท์เหี่ยเงินเหี่ยเอาได้เก็บ
เออ โทรศัพท์ก็เหี่ยมัน โอ้ย กระเทนเพิ่นเอาดอกไม้ดาวเรืองมาปลูก อันนี้ห้องลุงกี้ปลูก <laughs> เดี๋ยวแบะเดี๋ยวงอดกัด นี่ห้องมัน ห้องกระเทนมาปลูกกำลังงามพี่น้อง เก็บเมื่อ วันศีล วันพระวันศีลเนาะ <coughs> ใช่ก่อนไปใช่ละ งามเด้ มัน ปุ๊จุเพียงเอวเพียงเอิก มีแต่ดอกงามๆ อันนั้นนำก็มีเด้แก่นำก็มีบัดนี้ เออ
ว้าวเต็ม
ยังเฮ้ย
ลงไปยังน้องยังบ่ได้ไป
ไปใช้วันนี้ลูก ปากแตก ความเว่าน่ะอยู่ด้าวว่ามาอยู่สุดทาง ไปวัดมากเลย น้องไก่ บัดใจแล้วได้ผลห้อง คือหมากบวบบ่นี่คือบ่เป็นหมากเนาะ ทางนั้นก็เข้าลุงเห็ดสวนครัว ไปแล้วพี่น้องจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ่อยากมา